สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้นะครับเรามีที่ดินแปลงใหม่มาแนะนำแก่คุณผู้ชมนะครับ โดยที่ดินผืนนี้นะครับตั้งอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรี อยู่ที่อำเภอหนองหญ้าไซนั่นเองนะครับ โดยที่ดินนะครับจะห่างจากถนนลาดยางเนี่ยเพียง ห้าร้อย เมตรเท่านั้นนะครับ ด้านหน้าของที่ดินจะเป็นถนนคอนกรีตนะครับ รถสามารถวิ่งผ่านได้สองเลน ในส่วนของด้านหลังเนี่ยจะเป็นถนนสาธารณประโยชน์นะครับ สามารถเข้าออกได้ทั้งสองทางเลย โดยด้านข้างของที่ดินเนี่ยจะเป็นสวนเมลอนออร์แกนิกนะครับ ในส่วนของพื้นที่เนี่ยเราได้มีการปรับพื้นที่ให้แล้วนะครับ เหมาะกับการปลูกบ้านพักอาศัย ซึ่งที่ดินอยู่ใกล้แหล่งชุมชนมากๆเลยนะครับ ก็จะเป็นตัวอำเภอนะครับ ประกอบไปด้วยธนาคารนะครับ โรงพยาบาล โรงเรียนนะครับ ตลาดหรือว่าปั๊มน้ำมันใหญ่ๆ ที่นี่ก็มีพร้อมนะครับ คุ้มสุดในย่านนี้ ตอนนี้เหลือเพียง หก ล็อกสุดท้ายเท่านั้น เริ่มต้นเพียง หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท ต่อพื้นที่ สองร้อย ตารางวา สามารถปรับเปลี่ยนขนาดพื้นที่ได้ตามความต้องการของลูกค้าเลยนะครับ โปรโมชั่นตอนนี้ฟรีโอน ฟรีล้อมรั้ว ฟรีขยายน้ำไฟถึงหน้าแปลงเลยทีเดียว สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับและนัดดูที่ดินได้ทุกวัน โทรเลยนะครับ